ฟังสบายไอทีอัปเดตข้อมูลหลังสงกรารกันนะครับวายพี่มีหลากหลายครับฟังสบายไอครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็เป็นประจำนะครับฟังสบายมาพี่หมีก็มาเยือนเราสวัสดีครับผมสวัสดีครับเนีเป็นไงครับสงการได้ไปส่งน้ำพระหรือจะไปไหน,นบ้างไหมอยู่ที่บ้านนะ ผมเองก็มีการวนเวียนอยู่ในกรุงเทพนะครับก็ได้ไปไหว้คุณแม่ด้วยก็ซื้อข้าวซื้ออะไรไปไหว้คุณแม่ซึ่งต้องเป็นไหว้รูปเนาะก็ครบหนึ่งปีแล้วแต่ว่าหลายคนก็ได้กลับบ้านเดินทางตอนนี้ก็คงจะกลับมาโดยโสวัสดิภาพแล้วอ,อีกไม่กี่วันก็สมัชชาคนตะบอดแห่งชาติครั้งที่26โรงแรมหันสายเจดีหัดใหญ่จังหวัดสงขลา ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวันเสราร์ที่ 22, 22. จนจบงานสมัชชาคนตะบอดแห่งชาติ <26. S 1> วันพุธที่26อ่าดังนั้นบริการหมอคอมก็ปิดหยุด <10. S 1> ให้บริการ <10. S 1> แต่ว่าสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยประกาศหยุดการทำการของสมาคมวันที่27และ28ด้วยดังนั้นบริการหมอคอมตั้งแต่วันที่2ี่5 26 2ี่8้าี่หกด ก็หยุดให้บริการนะครับรวมถึงรวมถึงหนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานก็หยุดไม่หยุดคับหรือเปล่าไม่หยุดครับอ๋อตรงวันจันทร์สมาคมเปิดทําการวันแรงงานครับไม่เ็าบอกว่าเจ็ดวันแล้วก็บอกเลยว่าตั้งแต่วันที่ยี่ิบสองไปต้นไปนะยาวไปเลยแล้วก็มาเจอกันกันเดือนน่าแต่ว่ายี่บสองถึงยี่บหกเนี่ยไม่ได้หยุดทำงานยาวๆครับเพราะว่าทีมงานหนึ่งสี่หนึ่งสี่พาร์ ไปที่โรง,งแรมหันษาเจดีเจดียหันษาเนี่ยหาดใหญ่นะครับผมก็เขาเรียกว่าทางานคือเนี่ยทำงานคือวันวันเสาร์ก็เดินทางกันแล้วแล้วก็ไปถึงเตรียมงานวันอาทิตย์ก็งานหนึ่งสี่หนึ่งสี่พระสมัชชาภาคฤดูร้อนกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมต่อเนื่องยี่สามยี่สี่ยี่ห้ามีบูธเทศกาลด้วยนะครับ สถาบ,บันคนตวัตดแห่งชาติเพืการวิจัยและพัฒนาก็ไปเปิดบูธโดยเช่นกันมีอุปกรณ์ที่น่าสนใจหลากหลายมีหมวก IC for t ์ดบายให้ไปลองกันครับมีเครื่อง Orbit Reader มีของเล่นไม้จากแพนทอยนะจขอ่างเล่นไม้อ่าแล้วรวมถึง อ่าใครอยากลองคุยกับ AI ง่ายๆอ่าก็เดี๋ยวไปเพิ่มเื่อนกันได้ก็ไปคุยตรงนั้นเลยนะใช่ครับผมรวมถึงคลินิกหมอคอมก็ไปเปิดอยู่ด้วยนะครับผมก็ยีิบสีกับยี่อันนี้รวมถึงกิจกรรมอีกหลายๆกิจกรรมนะครับที่จะเกิดขึ้นก็ตามข่าวสารกันที่อ่าในส่วนของงานสมชาติคนตาบอดแห่งชาติที่ทาง1นึ่งสสพรสได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับเอาเรื่องราวดีๆก่อนไหมครับ วันนี้เดี๋ยวบอกก่อนคนที่ฟังเราอยู่นะครับขอบคุณแฟนครับทุกท่านเลยก็เดี๋ยวเรื่องราวดีดๆเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน l ล n e อัปเดตมาอ,อย่างที่สองเราคุยกันเรื่องของแอปธนาคารบนระบบปบัติการ Android รวมถึงเรื่องสุดท้ายคืออัปเดตข่าวสารกิจกรรมการประกวดนะครับบรายคอนเทนต์ครีเอเตอรเป็นการประกวดกากทาง1-4ึ่งพัทครั้งที่2ชืคอตอนว่าบรายคอนเทนต์ครีเอเตอมาเป็นนักสร้างสื่อดีมีคุณภาพกันครับผมอ่ะ เอาเริ่มเริ่มมันนแรกเลยนะครับพี่หมีเห็นเขาเขาชอบใจกันใหญ่เลย่าเห็นเพื่อนๆบอกข่าวกันในกลุ่มไลน์กลุ่มต่างๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเรียนรู้เรื่องไอทีเนาะเขาบอกกันผมก็ต้องขออนุญาตนําข่าวสารนี้มาบอกนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณผมจาชื่อท่านที่บอกท่านแรกไม่ได้อะต้องขอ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 อภัยจริงๆนะครับก็ขอขอบคุณเครดิตจากกลุ่มเรียนรู้เรื่องไอทีกันด้วยที่ผมทราบข่าวมาจากตรงนี้เขาบอกให้อัปเดตไลน์เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับพี่หมี แล้วสิ่งที่ดีงามคือปกติไลน์ไลายไลน์ไอนปกติในกลุ่มไลน์ใช่ป่ะกลุ่มอย่างกลุ่มไอทีฟรีสไตล์กลุ่มเรียนรู้เรื่องไอทีกลุ่มไอเอสเลเวอร์เขาจะพูดว่าไลน์ไลน์ลน์อย่างเงี้ยใช่แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองเราผมอัปเดตมาแล้วนะเฟซบุ๊กไลน์นะครับเข้าไลน์ปุ๊บเนี่ยไม่มีแล้ว ลา,ลายลายลายหายไปแล้วข่าวสารโครงการสัมมนาผส,สมผานหนึงร้อสี่สิบแปดสิบแปดครับ4ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะข่าวประจำอ่านเนี่ยดังนั้นไปอัปเดตไลน์กันวิธีการอัปเดตไลน์ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับหรือจริงๆอ่ะ <Excel S 1> อยู่ที่ไอคอน Play Store, Play Store. แล้ว1นิน้วแตะสองครั้งเขาที่2ครั้งไว้อ่าครับแล้วก็อ่าแล้วก็สาามรถ ัดขวาไปที่ขวาไปนะ Messenger ข้ามีลายกลุ่มมันกันมาเล่น Messenger กลุ่มกันอีกแล้วนะฮะเราก็สดๆเราไม่ตัดนะครับกลุ่มไหนไม่รู้อ่าก็อ่าแล้วนี่นี่แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของฉันใช่ไหมครับพี่หมยแล้วก็ไปกดอัปเดตทั้งหมดได้เลยแต่เดี๋ยวพึ่งการกดอัปเดตทั้งหมดตอนนี้มันเสี่ยงเสี่ยงแน่ๆครับเสียงเรื่องอะไรก็นะฮะ Banking อืออ่ะ เออแล้วตอนเนี้ยได้ยินข่าวข่าวเนี้ยมาแต่ผมไม่โดนหรอเขาอ่ะอะรนะฮะกลุ่มอะไรกลุ่มมีกลุ่มแบบที่ใครก็ไม่รู้อ่ะบางทีเราเพิ่มเป็นเพื่อนใน a ฟ e บุ๊ k โดยไม่รู้ตัวแล้วโดนดึงเข้ากลุ่มไปแล้วกดโทรกลุ่มทั้งคืนอ่ะได้ยินว่าเออผมไม่โดนอ่ะพี่หมีโดนป่ะไม่ก็คือว่าตั้งแต่เฟซอันเก่าที่บันบุงไปนี่ผมก็มา<อ>ทำใหม,ม,มรกั อันเนี้ยได้ได้ข่าวจากหลายหลายคนว่าโดนดึงเข้ากลุ่มนั้นแล,แล้วแล้วคือว่าตอนหลังมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างแบบรับเพื่อนก,ก,ก็ก็ต้องก็ต้องเลือกหน่อยเพราะว่าคือมันไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอมไม่ค่อยเอาปริมาณเพื่อนเยอะในเฟซเป็นเกณฑ์แต่ว่าคือทุกอย่างมันมันมัน,ม,นมันไม่ใช่ว่าคือจะก็เขาคือมันจะบอกว่าไงอ่ะ คือต่อให้เรามีเพื่อนเยอะจรีเพื่อนจริงๆๆๆแต่และคนที่เรารู้จักกันจริงๆมันกี่คนอ่าซึ่งแล้วะนะครับบางทีบางคนพูดตรงจริงว่ามันก็มันดูเหมือนพูดก็เหมือนดราม่านะก็คือดราม่านี่แหละอ่าคือเอาข้องจริงอ่ะรู้จักมันก็แค่แค่รู้จักไงแต่เราจะรู้จักว่างน้อยแค่ไหนไม่รู้ตรงนั้นตรงนั้นคือรู้นนจ<า>ักกับรู้จักมากรู้จักน้อยแต่อันนี้ที่เกิด็แล้วก็อันนี้ที่เกิดเหตุครับพี่หมีเด็กก็อยู่ดีๆแล้วแล้วเขาเล่นกลุ่มกันแบบเป็นโห้ยอะไรกันไม่รู้บางทีเราครับ ต้องคอยไปปิดปิดเสียงนีฮะแม่แต่อันเนี้ยกรณีนี้เดี๋ยวพี่หมีคือดนดึงเขาไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีใครก็ไม่รู้อย่างเช่นอาจจะชื่อเป็นชื่อชื่อแปลกแปกแล้วมาขอเป็นเพื่อนแล้วเราก็กดเพิ่มเป็นเพื่อนไปอย่างนั้นแหละตอนเนี้มันมันจะมีปัญหาก็คือถ้าคุณกดรับแบบนั้นอ่ะบางทีเราไม่รู้ว่าบางทีโดนดึงเข้าไปในกลุ่มการพนันใช่โดนดึงเข้าไปกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องเพศก็ อาจจะเจอมาโดนดึง <Yeah. S 1> เข้าไปกลุ่มอะไรก็ไม่รู้ที่เงินนั้นเงินล้านภายในสองวันใช่นนแล้วพออย่างนั้นปุ๊บหรือบางกลุ่มเป็นกลุ่มเกี่ยวกับอะไรต่างๆนานาอะไรก็ไม่รู้เห็นได้ยินว่าวมันมีคือพอโดนดึงเข้าไปคือกลุ่มพวกนี้ปัญหายอย่างหนึ่งคือเราถูกดึงเข้าไปโดยไม่ต้องไม,ไม่ไม่ต้องทําอะไรกับมันเลยคือโดนดึงได้เลยโดยเราไม่ต้องเราปฏิเสธไม่ได้อะครับทได้อย่างเดียวคือต้องหาวิธีออกจากกลุ่มให้ได้ใช่แล้ว เห็นเขาว่าไปกดกดโทรกลุ่มทั้งคืนอ,อยังจะโทรกลุ่มอีกเลยดังนั้นในกรณีที่อันเนี้ยหลายคนที่จะใช้กันแบบที่พี่หมีบอกก็คือถึงแม้เป็นเพื่อนกันมีคนรู้จักมากคนรู้จักน้อยอันเนี้ยหลายคนเริ่มเริ่มมีวิธีการคือเขียนไป<ะ>ใครเป็นเพื่อนกับเราอยู่กรุณานะกดถูกใจให้เราด้วยเราจะได้คัดกรองได้ว่าอัน,นคนไหนแอคทีฟหรือไม่แอคทีฟคือ ใช้อยู่หรือว่าเลิกใช้แล้ว<ต>สมัครเฟซใหม่อยากรู้ว่าเนี่ยสมัยนี้เดือนนี้น่าปัจจุบันเวลาคนเขาขอเรามาเนี่ยครับมันจะเข้า Messenger โดยตรงเลยใช่ด้วยใช่ไหมฮะอะ่ะมันก็เหมือนมีเตือนเพราะว่าไม่ถ้าเป็นเมื่อก,ก่อนบางทีเราเขาสามารถเลือกได้ว่าไม่ต้องแอดเข้า Messenger ก็ได้หรือเปล่าหรือ<ม>ยังไงครับคือใน s s e n g เจอะ่ะหน้าหน้าปกติเราอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเราเราไม่น่าจะเห็น เราเป็นมันจะไปอยู่อีกแท็บหนึ่งที่คําร้องขออะไรตรงนั้นอะไม่ไม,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 ไม่ไม่ได้พูดถึงใน messenger นะคือว่าเขาขอมาในเฟซบุ o กเนี่ยอ่าครับแล้วพอถ้าเรากดไปกดรับปุ๊บเขาก็ว่าคุณได้รวม messenger เขา้ารวม messenger กับคนนี้คนนี้แล้วเรียบร้อยแล้วคือตอนนี้ a c e b o o กกับ messenger กลับมารวมเป็นหนึ่งอีกแล้วอ๋อเขากับตอนนี้กลับมารวมเป็นหนึ่งอีกแล้วเพราะจริงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาสามารถคุย messenger อย่างเยวเมื่อก่อนเราไม่ได้มื่อนเมนู messenger จะถูกแยกออกจากเฟซบุ๊กไปครับ แต่ตอนนี้ Messenger ถูกกลับเข้ามาอยู่ในแอป Facebook เ,เหมือนเดิมแล้วใช่ป่ะอ๋อเหรอใช่ครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งมีการย้อนกลับมาเพราะบางทีบางคนเราอาจจะมีมีมีเขาไปในเฟซอ่ะแต่เราบางทีบางก็อาจจะต้องมากดเชื่อมเม s เซนเจอร์ให้เขาอีกทีหนึ่งก็จำกจำได้ว่าเมื่อก่อนเป็นอยาง้งอืมอ่ะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ถ้าใครมีข้อมูลอัปเดตหรือเราคาดเคลื่อนยังไงต้องขออภัยด้วยนะอ่าเพราะว่า การเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่ตลอดเวลานะครับผม<ะ>ซึ่งอ,อย่างที่หนึ่งที่เราคุยกันไปไลน์ไม่รู้อัปเดตมาแล้วอ่ะอย่างหนึ่งที่ดีแต่ที่ไม่ดีไม่รู้ตอนนี้ดีก็คือไม่อ่านแล้วไลน์ไลน์ไลน์ไม่อ่านแล้วครับอย่างที่สองเรื่องของแอปธนาคารเราคงจะต้องมาอัปเดตกันหน่อยแล้วครับว่ามันไปถึงไหนกันแล้ว หลังจากที่เราคงได้ข่าวสารมีประกาศจากทางข้อมูลอัปเดตที่ธนาคารแห่งประเทศไทยส่งแจ้งมาหลายคนก็อาจจะได้อ่านแล้วนะครับว่าเขาเขาเขาแจ้งบอกว่าจะไม่ให้ปิดกั้นเนาะแต่ว่าก็จะแจ้งไปยังธนาคารสมาชิกกันต่อไปว่าจะมีแนวทางวิธีการอย่างไรซึ่งทางสมาคมเองมีการพูดคุยหารือกับทางสมาคมธนาคารไทยธนาคารแห่งประเทศไทยไปแล้วแต่ว่าก็ รอในส่วนของการแก้ไขปร,ปนนรับปรุงในอนาคตพี่มีได้ทดลองบน Android บ้างไหมไม่มีครไม่มีเลยนะะเดี๋ยวเราลองมาอัปเดตกันดูนะครับว่าณปัจจุบันเนี้ยไปถึงตรงนั้นแล้วเป็นยังไงอโอเคอันแรกก็คือเคพัฒน่าจะยังเหมือนเดิมเนาะก็เห็นว่าเห็นว่าเหมือนเดิมใช่ป่ะก็ไม่รู้ครับก็ยังไม่มีใครพูดอะไรนะคร มีข้อมูลเขาบอกมาว่าอันนี้ลองดูนะครับเขาเขาแนะนํากันบอกว่าทางธนาคารแจ้งให้ทําอย่างนี้นะือไม่แน่ใจนะลองดูครับเห็นเห็นเขาเขาเขาบอกกันมาว่าให้คนที่มีคนที่มีเอบัญชีเกิกรกรบนระบบแอนดรอยเนี่ยโทรไปลงทะเบียนกับทางเขาเพื่อเป็นเป็นเป็นบุคคล เป็นบุคคลก็คือโทรไปแจ้งปัญหาแล้วก็บอกขอขอการแก้ไขปัญหากับทางเขากับที่คอร์เซ็นเตอร์ของเขาอ่ะครับครับศูนย์สองแปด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 อ่าเป็นรายบุคคลและเขาก็จะดําเนินการแก้ไขเป็นรายกรณีโอ้โหเหรอได้ยินว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีด้วยอ่าแล้วยังไงอ่ะก็คือก็คณแบบใครใครใครโทรไปแล้วเป็นไงบ้างช่วยบอกหน่อยไม่ไม่ดูเหมือนกันน่ะต้องต้องนั่นอ่ะเพื่อนเพื่อนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็อันนี้คือข่าวที่เขา เขาได้ยินในส่วนของการประสานงานของผู้เกี่ยวข้องนะครับก็ดังนั้นก็อยากให้สมาชิกลองลองดูว่ลองก็ไม่ก็ต่อไปก็เราคงจะต้องไปอะไรให้มันมากกว่านี้เพราะว่ามันมันเหมือนตอนหลังเกษตรกรอ่ะสังเกตไหมว่าเออพวกเรากับใครที่ที่เปิดเปิดระแวกแถวๆเนี้ยอืเขาเแถวนี้ยันตัวตนนะไม่ใช่แถวๆนี้คือแถวๆไหนก็ว่าไปอะนะหลายๆที่ก็แด้ะ คือคือถ้าแถวเนี้ยใครใครที่ปั๊มนิ้วใช่แล้วเราต้องถือไอ้เจ้าบัตรบัตรคนพิการไปด้วยเพราะตอนเมื่อยุคก่อนเขาไม่เอายุคนี้เอาแล้วเขาต้องเขาต้องการบัตรประชาชนหนึ่งเดียวไม่แต่เฉพาะคนที่ปั๊มนิ้วนะแต่ถ้าใครคนที่เซ็นเขาไม่เรียกนะใช่คนที่เซ็นเขาไม่เรียกนะใช่ไงแล้วแล้วคุณยังยังยังสามารถปั๊มนิ้วได้อยู่เหมือนเดิมอืโดยที่คุณจะไม่เซ็นก็ได้หรือคุณจะเซ็นก็ได้แต่แต่คือขอให้ยืนยันโดยที่ว่ามีบัตรพิการนั่นแหละอันอันนี้อันนี้ เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆลองโทรไปดูคน,น,นที่คนที่ประสบปัญหาจริงนะคนที่ประรบสบปัญหาเคพัทบนแอนดรอยจริงๆโทรไปแล้วก็ขอสอบถามเรื่องของสําหรับเคพัทสำหรับ,รบ,รบตอนนี้ว่าปิด,ดปิดกัน้นโดนแอปโดนปิดกัน้น Talk Back เนี่ยทางธนาคาระจะมีแนวทางแก้ไขยอย่างไรซึ่งซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าทางธนาคารจะเป็นคนบริหารจัดการเองต่อครับก็ลองลองดูท่านลองดูอ่ะตัวที่สอง เอาเอาอะไรดีเอาเน็กก่อนนะเน็กเนอะเน็กเน็ก,เ,นกเดี๋ยวนะขออนุญาตเพิ่มเพิ่มเสียงได้ไหมพี่มีเดี๋ยวนะ่นาเอเน็กความเร็วลดไหมลดตังค์เน็กปุ๊บเข้าปับป๊บเงียบปั๊บไม่ครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้อมาแล้วคือของผมอยา้ไปอยู่ ไอโฟนแล้วครับคือไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งก็เลยย้ายไปก่อนเนี่ยใช้ได้ยังใช้ถือว่ายังใช้ได้คือใช้ได้ตอนที่หน้าแอปนะแต่ข้างในอีกเรื่องนึงนะะแต่ได้ได้ข่าวว่ายังใช้ได้มีมีเพื่อนๆหลายคนทดลองกันแล้วใช้ได้ใช้ได้ไม่เพราะว่าก่อนนั้นนะน้องกงกับกับกงไทยช่วงนึงของผมนี่ยิงช่วงที่เขาใส่พัดพัดพินอะไเลยสิบหกหกตัวเลย แล้วมีช่วงไม่อ่านไม่อ่านนี่ก็งงๆนะอันนั้นมันน่าจะเป็นกรณีบางกรณีเฉพาะเวอร์ชั่นไม่ใช่แค่นั่นแหละคือเราบอกว่ามันเป็นเรื่องดึกดําบันเราจะไม่มาพูดถึงมันนีอันนั้นมันนันมั้นเคทีบีเน็ตแบงก์เปล่าพจะไม่ได้นะตอนนั้นเน็ตแบง์โอ้น้นมันนานเกินอันนั้นเราเราเราไม่นับนะครับตอนนั้นเราไม่นับพี่หมีพี่หมีเล่าเรื่องว2 k ทอีกแล้วโอ้ยย้อนย้อนเวลากลับไปเยอะเปาตั้งขอตั้งเป็นไงพี่หมีคิดว่าเปาตั้งกําลัง กำลังโหลดแล้วกำลังโหลดกำลังโหลดเหมือนเหมือนจะไม่เหมือนเหมือนจะได้อ่านี่ไงกำลังโหลดอ้าวอ๋อเน็ตไม่ดีเน็ตไม่เร็วแต่อ่านไหมีป้ายกกำับนี่ไม่อ่านไมม่ีป้ายกกำับอ้าวผมลองเคาะมือแว็กซ์กำกับอันนึงนะอ้าวเคาะอันนึ่งเคาะอันนึงหนนึ่งนี่ได้พี่หมีคือปัญแต่ปัญหาคืออันแรกมันไม่อ่านอ่ามันคือมัน มันอ่านเป็นปุ่มไม่ไว้กำกับแต่ถือว่าเข้าถึงไหมท็อกแบ,บก็กไม่ถูกปิดกัน้นเป๋าตัางยางเป๋าตัางยังใช้งานได้เท่ากับตอนนี้เน็กพานเป๋าตัางผ่าน <Okay, S 1> scb ไทยพาณิชข่าวล่าสุดได้ยินน้องขออนุญาตเอ่ยชื่อเออยอย่าเอ่ยชื่อเลยกว่าเนาะไม่เอ่ยเขาบอกว่าเขาใช้ท็อกแบ็กเบต้กับแอปธนาคารนี้ได้ด้วยแต่เวอร์ชั่นก่อนหนะ้าไม่ได้ เอออันนี้ลองดูกันอ่ะเกาะเข้าไปแต่ต้องระวังนะพวกท็อกแบ็คเบต้าอ่านี่นี่อ่านี่คุณเป็นลูกค้า SCD ใช่เป็นไหมคุณเป็นลูกค้า SCD ไหมมีมีเป็นไหมไม่มีไม่ใช่ใช่อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ s c d c IELB อ่าแอป s c d c ของกรุณาเรืองบริการที่คุณต้องการสมัครอ่าได้อ่าได้ได้อยู่ได้อยู่ใครพาณิชย์พานอ่าข้างนอกได้ครับข้างในไม่รู้นะฮะ นานตัวนี้ยืนยันมีเพิ่งเพิ่งเพิ่งมีน้องๆที่ใช้งานกันอยู่ยืนยันว่าโอนเงินได้ตามปกติไม่ได้ว่าอาจจะอัปเดตใหม่แล้วได้เพราะข่าวนี้เพิ่งเมื่อวานตอนเย็นออเมื่อวานตอนเย็นทีทีพีทัตคืออะไรอ่าหันไทยธนาชาอธนาคารธนาชาอชื่อยาวจัะเยวนครับเอาค้างครับค้างเน็ตช้าหรืออะไรครับเรามาล้เงินเอาสองธนาคารมารวมกันหรือไงใช่ครับ ทำไมต้องมีโฟมด้วยอ่ะแปดสิบเปอร์เนต์รูปภาพมีรูปภาพด้วยอ่ะเนื่องจากอุปกรณ์ของคุณเปิดใช้งานฟังก์ชันการเข้าถึงแบบพิเศษเฮ้อไม่ได้นะครับอะไรคันครับเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากอุปกรณ์ของคุณเปิดใช้งานฟังก์ชันการเข้าถึงแบบพิเศษอาร์เคเซียสเดนเพิ่มอีกหนึ่งแล้วเหรอเนี่ยเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานพีทีดีไปที่การเข้าถึงแบบพิเศษอาร์เคเซียสเที่เพื่อเปิดทุกฟังก์ชันและแอปพลิเคชันโดยดูวิธีการและรายชื่อแอปตามความต้องแจ้งผู้เกี่ยววข้้อองีกแล ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเราตรวจสอบอย่างนี้พบเดี๋ยวก็แจ้งผู้เกี่ยวข้องให้ผู้เกี่ยวข้องรวบรวมก็เหมือนช่วงถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวสารล่าสุดของทางศูนย์กฎหมายตาทิพย์ก็ให้ใครที่มีปัญหาของแอปอมสินมาลงชื่อกันด้วยนะเพื่อที่จะรวบรวมส่งเพื่อจะแจ้งปัญหากันต่อไปผู้เกี่ยวข้องก็เริ่มดําเนินการกันนะครับโอเคชีทีวีทัศน์อีกหนึ่งครั้งปึ๊บ ออโอ้เขาเปิดโครมรจริงด้วยอะไม่ทำไมเขาต้องมีม,มีโครมเข้าไปก่อนนะไม่รู้นะเอออ่าถ,ถ,ถ้าถ้าถ้าเป็นในในไอโฟนจะบอกว่าซาฟารีป่ะเป็นรือเปล่าคเขาเขาบอกเขาตรวจพบความผิดปกติเนื่องจากปกรณ์ของคุณเอใช้งานฟังก์ชันการเข้าถึงแบบพิเศษ accessibility อ้าวตรวจพบว่าเราใช้ accessibility ปิดทุกฟังกชันเลยเหรอแล้วเราจะใช้ยังไงเนี่ยแอปพลิเคชันที่แนะนำให้ปิดการใช้งานการเข้าถึงแบบพิเศษ c ซ่ชภาพสูงวการช่วยเหลือพิเศษใน Android โอ้ก็คือท็อกแบ็กผมเลยอ่ะวิธีปิดการเข้าถึงแบบพิเศษอ้าวปรดอัปเดตประอั้พเาวเหรออ้าวผมก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วเห็นไหมครับนาอก็ ไม่ได้เรื่องค้นหาด้วยเสียงบางกาคอมพิวการเชื่อมต่อปลอดภัยหน้าแรกโปรอัพนาคารใช้คุกที่สามประเภทเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ttd โปรไปที่การเข้าถึงแบบแอปพลิเคชันที่แนะนําให้ปิดการใช้งานแบบพิเศษไม่ได้เลยพเ,เพิ่มอีกหนึ่งธนาคารแล้วโอ้โหตัวต่อไป t t ัดไม่ผ่านเริ่มเครียดแล้วพี่หมีบัวหลวงครับอลองบัวหลวงกันนะครับ หนึ่งนิ้วตัดสองกลางปุ๊บลุบล้นเงินครับได้หไหมครับได้ไหมครับพี่หมีว่าได้ไหมสวัสดีสวัสดีอ้าวดได้อยู่ได้อยู่เนี่ยผมผม,ผมผมโอนเงินกดโอนเงินอ้าวนี่นี่ต้องสงแกนลายนิ้วมือนี่โบหลวงยังใช้ได้โบหลวงผ่านอ่า KMA เป็นธนาคารที่เปิดยากที่สุดนะครกุ้งสีพวกเรานะไม่ยากไม่ยากพี่หมีบัวหลวงนะฮะไม่อ๋อบัวหลวงอันนี้อันนี้อันนี้ตอนนี้ KMA อันนี้กุ้งสีมบายแอปเป็นธนาคารที่น้อยที่สุดนะที่เยอะที่สุดในบ้านเราฉันจะบอกว่าน้อยไม่ได้ได้ยังได้อยังได้อยู่อันนี้คือภายนอกตัวแอปนะยังไม่เตือนยังไม่เตือนใช้ได้ผ่านแต่ ถ้าใครใช้แล้วล็อกอินเข้าสู่ระบบเนี่ยแล้วมันใช้แอปนาธนาคารไหนไม่ได้บอกกันด้วยอ่ะตัวเรามาเอ่า็อกไมโมสมาไมโไมโธนาคารออมสินขอครับปุ๊บอ่าผลของการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่ปลอดภัยเรียบร้อยเลยครับไม่ได้ เลือกความปลอดภัยในการใช้บริการการุณาถอนการติดตั้งแอปลแพลิเคชันการช่วยเหลือพิเศษใน Android หรือเอการช่วยเหลือหรือการเข้าถึงแบบพิเศษเ<ด>รียบร้อยครับไมมโมธนาคารลอมสินไม่ได้อีกแล้วเอ,อนี่นี่ g s b l ธนาคารอาคารสงเคราะห์เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับอลองเข้าไปดูเฮ <c oughs> เหมือนใช้ได้นะอ่ะ คืออะไรอ่ะห้าสิบเร์เโคชทีเอีไม่นาได้แล้วครับนั้นแหละทีเอชดีออร์เจนจุลภาพทีเอชดีออร์เจนทีเอชดีถ้าเข้าโคมอย่างนี้แล้ทำไมเขาเข้าโคมอ่ะเดี๋ยวขออนญาตย้อนกลับก่อนนะครับอ่าโคลดโครัขณะนี้่านเข่าใช้งานระบบที่ h d ดอด้วย Wi-Fi โดยสามารถปรับการใช้งานได้จากเมนูตั้งค่าอง พิมพี่มีพี่มีเป็นแล้วเปล่าเนี้ยเป็นโควิดเปล่าเป็นโควิดเปล่าช่วงนี้อะไรสายพันธุ์ใหม่ได้ได้ได้ข่าววะ XSD อ้าวก็ยังเหมือนใช้ได้นะอ้าวอ้าวอนนี้เดี๋ยวผมจะไอทาร์นเฟอร์โอนเงินโอนเงินโอนเงินปึ๊บอ๋อทำไมโอนไม่ได้อ่ะอ่ะโอนสิอ้าว อ่าอ uh ่าเดี oh. ๋ยวนะครับขออนุญาตที่จะลองอใช้ได้ไหมใช่ได้ไหมตัวองอันนี้อ่ไอเมนูแล้วกันเปิดเมนูอ่ตัวกรติดตั้งแอปพลิเคชันที่มีการเใช้การเข้าถึงแบบพิเศษนี่นี่นี่คือหนึ่งตัวอย่างครับคือเหมือนจะใช้ได้แต่พอเข้าเมนูลึกๆธนาคารอาคารสงเคราะห์ปิดกั้นเหมือนกันครับ โอ้4แล้วตอนนี้ผมเจอ4ที่ไม่สนุกแล้วเพื่อนๆเ,เริ่มไม่สนุกแล้วอเโอเโมบายที่ทางการอะไรครับพี่มีทกสทกสอ่ะลองเข้าทอทอสองเอโมบายเอโมบายข้าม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 บาย ทกไม่มีนโยบายในการสบทาข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าอา้าวอันนี้มันคือต้องลงชื่อเข้าใช้แต่ผมไม่มีอันนี้ข่าวบอกว่าถ้าถ้าล็อกอินแล้วใช้ไม่ได้เหรอพี่มีไม่มั่นใจอันนี้ไม่มั่นใจนะครับใครมีทกสอ,อยู่ธนาคารการเกษตรเพื่อสะกรช่วยบอกหน่อยครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นเราไม่มีแล้วก็ผู้ใช้น้อยเราก็เลยสืบหาข้อมูลไม่ได้มาส่งท้ายกับเรื่องราวของกิจกรรมการประกวดนะครับเราปิดการนับคะแนนโหวตกัน กิจกรรมการประกวดบายคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยปิดรับคะแนนโหวตกันตั้งแต่วันที่20บเมษาพี่มีไม่ได้ส่งใช่ปะยี่สิบเมษาสองพันหารยหกสิบหกเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีการประกาศผลผู้เข้ารอบสุดท้ายอ่าในวันเสาร์ที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันรหสิบหกที่ห้องทองทองพันช่างห้องบีห้องทองพันช่างบีในงานสมัชชาคนตบแห่งชาติโรงแรมหันศาเจดีหัดใหญ่นะครับ แล้วก็มีการประกาศผลรางวัลผู้ชนะเลิศรางวัลชมเชยแล้วก็รางวัลป๊อปปูล่านะครับผมในวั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 นอังคารที่25เมษายน2566ในงานสมัชชาสโมสรนนะครับผมอ่าก็ไปประกาศผลตอนนั้นซึ่งอ่าเดี๋ยวก็จะมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์ในรายละเอียดเพิ่มเติมไปติดตามรับฟังกันในอ่า เซกชันในส่วนของวันที่23ได้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับท่านผู้เข้าประกวดทุกท่านแล้วก็แฟนคลับทั้งหลายก็โอ้โหส่งกันมาอย่างร้นหลามโอเคก็ข่าวสารประมาณนี้นะครับพี่หมีเนาะหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ติดตามข่าวสารการอัปเดตอผิดพลา,ปาดประการใดก็ต้องครับอลองไปดูว่าการสื่อที่เข้าส่งไปก็มีทีเด็เดเยอะนะฮะก็รอดูกันนะครับส่วนแอปธนาคารช่วงนี้<อ>ใครที่ยังใช้ได้เนี่ย ผมเป็นอะไรที่ไม่อยากแนะนำเลยปิดกั้นปิดกั้นการอัปเดตอัตโนมัติไว้ครับเพราะว่าถ้าอัปเดตไปแล้วเนี่ยมันก็นนวุ่นนะฮะม,มันวุ่นนะครับแต่ก็อย่าลืมสีหนึ่งสีหนึ่งสีนะอันก็มีทีเด็ดฮนะก,กใ็ใครชอบใครก็โหวตให้ไอคอแล้วกันนะฮะ อโหวตไม่ได้แล้วอดแล้วอ๋อเหลือโหวตอดแล้วเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะไปโหวตเพิ่มกันในห้องห้องกิจกรรมหรือเปล่าคือคือโหวตโหวตนี่คือหมายความว่าคือวันนั้นแหละเชียร์เชียร์ไปให้กำลังใจเขาด้วยวันนั้นแหละวันนั้นเพราะว่าตอนนี้ปิดโหวตไปตั้งนานแล้วใครเชียร์ใครว่าทั้งหมดสิบสี่สิบห้าผลงานเนี่ยจะเข้ารอบสุดท้ายกี่ผลงานวันนั้นใครไปอยู่ตรงนน้นไปให้กำลังใจเขาหน่อย กำลังใ,ใจก็ด้วยนะครับจะไปจะไปช่วยเปิดหัวตรงน,นั้นหน่อยก็ให้ให้ให้เขาหน่อยนะฮะแมโอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาทาไปก่อนแล้วผมกับพี่หมีนะันสมพลน,นะครับลาไปก่อนแล้วครับ,รบสวัสดีครับวายพี่มีหลากหลายครับฟังสบายอุ๊ป